สวัสดีครับผม พบกับโลโก้ครับ โลโก้ Official FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ ทักทายกันนะครับ ตอนนี้โลโก้อยู่ที่บ้านแพงนะครับ บ้านแพง อยู่ที่ เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าไปสำนักงานเพชรลำเพลินครับ สิไปถ่ายคลิปจักหน่อย ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศนะครับ ในโดมหรือว่าสำนักงานเพชรลำเพลินพี่น้องนะครับ เมื่อคืนนี้มีการไลฟ์สดขายบัตรกลุ่มปิดนะครับ พี่น้องก็สิได้เห็นนะครับ ไลฟ์สดทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องที่ซื้อบัตร ขอบคุณทุกความเมตตาครับผม FC แฟนคลับนะครับ แล้วพี่น้องมีรับเชิญนะครับ ล่าสุดเลยนะครับผม ดีลกันสดๆ ใหม่ๆ รับเชิญพี่ลาน้อยกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 20 นะครับผม ม่วนแท้แน่นอนพี่น้องนะครับ เข้ากลุ่มปิดให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เหมาบัตรกลุ่มปิดนะครับ คนละ 10 ใบ 30 40 จนถึง 100 200 ใบพี่น้องนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆ สำหรับเมื่อคืนนี้กับ FC พลังรักโลโก้ FC พี่ลาน้อยนะครับ หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับผมที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ พี่ลอนดอนเนาะ แม่นบ่ครับพี่น้อง ก็นะครับ FC พี่ลาน้อยเพิ่นก็เหมานะครับ แล้วก็หลายๆ ท่านนะครับที่บ่ได้พูดถึง บ้านฮัก พลังฮักหลายๆ ท่านศิลปิน บ้านฮักสีเขียว สีชมพู สีแดง สีม่วงพี่น้องนะครับ หลายท่านหลายคน ต้องกราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินนะ ที่การต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้อง ถือว่าอยู่แบบน่ารักเป็นกันเอง แล้วก็เป็นครอบครัวนะครับ แม่พรใจดี แล้วก็นะครับ ศิลปินของเฮาก็น้องใหม่นำนะครับ แล้วก็ศิลปินเก่าพร้อม ถือว่าพี่น้องมีแต่รุ่นน้องโลโก้นะครับ ก็ถือว่านะครับ ก็สิมีรุ่นพี่ครูหมอลำ อาจารย์หมอลำนะครับ หลายๆ ท่านหลายๆ คนนะครับผมที่ได้ แม่ปวงนะครับ หรือว่าหลายๆ ท่านหลายๆ คนครับ ที่ได้ทักทายแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ มื้อนี้ก็อยู่บ้านแพง อีกสักพักโลโก้สิเข้าไปโดมพี่น้อง เข้าไปสำนักงานเนี่ยสิได้ไปถ่ายคลิปทำให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม ในการซ้อมด้วยนะครับ FC แฟนคลับพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดฝากนำแน่ มื้ออื่นแล้วนะครับ วันที่ 20 พี่น้องนะครับ มีโชว์ มีร้อง มีศิลปินรับเชิญนะครับ มีเซอร์ไพรส์ มีเด็กศิลปินใหม่น้องหมิว หรือว่าศิลปินใหม่ศิลปินเก่าเฮาพ้อกันอย่างแน่นอนนะครับ พรุ่งนี้แล้วพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วครับ ขอความเมตตาความกรุณา FC แฟนคลับนะครับ สนับสนุนหมอลำ รวมไปถึงสนับสนุนศิลปินนะพี่น้อง ให้กำลังใจครับ ทางหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย โลโก้มาแจ้งข่าว รับเชิญก็มีพี่ลาน้อยนะครับ กาฬสินธุ์พี่น้องได้พบพ้อกันสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ดีลใหม่ๆ เมื่อคืนเลยนะครับ พี่ลอนดอน เพิ่นอยาก ถ้าเอาพี่ลาน้อยมาได้ <laughs> เพิ่นก็นะครับ สนุกสนานกันเมื่อคืนนะครับ พี่น้องสิได้เห็นบรรยากาศนะครับผม เพิ่นก็สิซื้อบัตร แล้วเพิ่นก็ได้ทำการซื้อเหมาบัตรสนับสนุนนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆ เลยนะ FC พี่ลาน้อย FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆ ท่านครับ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องพ้อกันในกลุ่มปิดเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่าน พ้อกันครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ